และอาจจะแก้ยังไงถูกต้องไหมฮะฉันได้ฉันตัวนี้เหมือนกัน
ครับ
อ่าอย่างปูนแตกผมไม่ผมไม่ได้เก่งนะอ่าปูนแตกปูนร้าว เอาปูนทาพืช เอาน้ำผ้าพืช ถูกต้องไหม ใช้ได้นะ
คมทำหน้าที่
หนึ่งมัดเลยหนึ่งมัดตัวนี้
เดี๋ยวเรามาดูว่า
มัดไว้กับตัวอย่าคมก่อนดิ
จะใช้เวลากี่นาทีในการยกลงนะ
ผมจับไว้หนึ่งเข้าไปในสาไปในสา
เดี๋ยวพอพอเรียบร้อยแล้ว
นี่ผ่านไปแล้วสามสิบวินาที
สาหนึ่งเข้าไปในสาหนึ่ง
อารีบทำเลยเพราะว่า
หนึ่งให้ตะคมถือไว้
ใส่ประคับสารลงไป อย่าไปอย่าไปรีรอฮะอา เพราะว่ายังไม่ยังยังยังไม่สมบูรณ์ฮะเพราะเราเดี๋ยวต้องถวายเครื่องเซ่นให้ท่านด้วยนะฮะ ถือว่ายังไม่หมดยังไม่หมดสิทธิ
ไม่ต้องมัดตายตัวนะหนึ่งไม่ต้องมัดตายตัว
บวงสรวงอยู่ครับอา สามารถที่จะเติมแต่งข้อบกพร่องได้
เดี๋ยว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 ต้องเข้าไปออกข้างบนอีก หนึ่งจะมาทำไปมันจะไปลงที่ เออก็ให้จับจับไว้ ดึงไม่ต้องเนี่ยหนึ่งดึงก็ได้แล้วหนึ่ง ดึง ดึงก็ได้แล้วไม่ต้องมัดละ
พี่ถ่ายไว้ปะถ่ายวีโอไว้ไหม
เออ
ถ่ายให้หน่อยนะ
ใช่
ถ่ายไว้ให้หน่อย
อาหันมาทางไหนครับหันมานี่เหรอ
หันหันออกไปนู่นนะครับ
ไปเลยหนึ่งไม่บุญหนึ่งไม่บุญ
เทียบไป
นะเอาหน้าไปทางโน้นนะรู้ด้วย
เดี๋ยวต้องหมุนหน้าออกทางโน้น
ไม่น่าเชื่อแต่ถามว่าว่าพูดเล่นกันสาวงงหมดอ่ะ
ไปนะ
อะไรรู้ยังไงว่าเอาหน้าไปทางโน้น
อาครับอาที่จะแก้ไขก็ไปเรื่อยๆ
ก็จะสาวงง
กาวร้อนเราอยู่ไหนวะเนี่ย
โอ้ก่อนแต่งแต่งดีๆก็แต่ที่หลังเอาเอาอะไรบังคับร่างดีก่อน เก็บไว้ก่อน ตอนนี้ขึ้นทำอะไรไม่ได้มันจะมันไม่ได้บังคับร่าง
ทำ
แต่ลาย
เดี๋ยวทำงานยากก่อนนะ
ตรงนี้ยังไม่รู้ว่าบังคับยังไงเดี๋ยวก่อน
โอ้หมุนยากนะ ผมว่าหมุนหมุนแพจะง่ายกว่าไหม
ข้างบนง่ายกว่าครับ
ฮะพี่หมุนแพง่ายกว่าไหม
ไม่หมุนไม่ยากนะเมื่อวานหมุนไม่ยากแต่
ผมว่าหมุนไม่ยากเหรอ
ไม่ยากวานก็หมุน
โอ้ย ใช้เวลาไปแล้วสามนาที ตรงนี้จะจะ
สวยสวยมากตั้ง โอ้อยู่ไหนจะไม่สวยยังอ่ะมันขึ้นเขียวน่ะ
เออแน่
ฮะ
นี่หมุนให้ดูด้วย
หมุนแล้ว โอเค ขอข้างบนมันหมุนได้
ง่ายกว่าครับ
ข้างบนมันมีตัวฮุกไง
มันนะมันฟรีครับ
เอาละ เพราะว่าเราต้องเอาสายยางให้ตรงกับท่อนะ
เลื่อนแพหาเลื่อนแพหา
<laughs> เดี๋ยว
อย่าให้ค้างนะหนูอย่าให้ค้างนะ มาทางนี้หน่อย มือทำมือเนี่ยทำมือทำมือทำมือดึงไปทางไหน ดึงบอกเอาไปทางไหนทำมือทำภาษามือ มาทางนี้มาหนึ่งมันดันมาทางนี้เปล่า ไม่ต้องไม่ต้องรักรักรักไม่ต้องลองแล้วลองยาก ไม่กลางไม่กลาง วาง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 
วางวางเลยครับ โอ้ยใช้ได้เลยเว้ย
ได้ไหม
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
ดักมันค้างอยู่มั้งดักค้างอยู่ ค้างอยู่ไหม
เรียบร้อยนะ
ลอยละลอยละ
เนี่ยผ่านแล้วช่างเบิ้ม พญาครุฑ
ถอยหลังหน่อย
กินรีจำลองพญาหงส์เงินพญาหงส์ทองให้เด็กรักษาท่านทั้งหลาย
ใช้เวลาหกนาทีกว่าเอง